สวัสดีครับทุกท่าน ผมโจ้จากช่อง POPOB CHANNEL วันนี้ขอรับหน้าที่เป็นผู้เล่านิทานประวัติศาสตร์อีกตอนหนึ่งที่ไม่ใช่แค่เรื่องของวัด แต่คือเรื่องของศรัทธา ความหวัง และปาฏิหาริย์กันว่า ในอดีตบริเวณรอบวัดยังเป็นเพียงชุมชนเล็กๆ ที่ผู้คนอาศัยอยู่น้อย แต่เมื่อหลวงพ่อโสธรได้ขึ้นประดิษฐานณวัดแห่งนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ดูเหมือนจะปลุกชีวิตให้กับพื้นที่ ชาวเรือที่ค้าขายผ่านแม่น้ำบางปะกง ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า หากได้อธิษฐานต่อหลวงพ่อจะค้าขายดีสินค้าไหลคล่อง บางคนถึงกับตักน้ำหน้าวัดขึ้นมาดื่ม หรือประพรมสินค้าบนเรือ เพราะเชื่อว่านั่นคือน้ำมนต์ที่ผ่านพลังศักดิ์สิทธิ์ ยิ่งนานวัน ผู้คนก็หลั่งไหลมานมัสการไม่ขาดสาย และมีเรื่องเล่าว่า ในช่วงที่โรคภัยระบาดรุนแรง มีครอบครัวหนึ่งที่ป่วยหนักจนหมดทางรักษา แต่ด้วยศรัทธาแน่วแน่ พวกเขานำดอกไม้แห้ง ขี้ธูปและน้ำมนต์จากหลวงพ่อ มาต้มดื่มและประพรมทั่วร่างกาย ไม่น่าเชื่อว่าโรคก็หายอย่างน่าอัศจรรย์ นับแต่นั้นมาหลวงพ่อโสธรก็เป็นที่พึ่งทำใจของคนไทยจำนวนมาก การิถาที่เกิดขึ้นจริง ที่วัดริมแม่น้ำบางปะกง ซึ่งวันนี้รู้จักกันในนาม วัดโสธรวรารามวรารามวรวิหาร หรือเราเรียกกันสั้นๆว่า วัดหลวงพ่อโสธร เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่คนไทยทั่วประเทศให้ความเคารพ โดยเฉพาะใครที่ค้าขาย อยากขอโชค ขอความสำเร็จ หรือแม้แต่ขอให้หายป่วย ทุกคนต่างเชื่อว่าเพียงตั้งจิตศรัทธาให้แน่วแน่ แล้วเอ่ยชื่อหลวงพ่อพุทธโสธร ปาฏิหาริย์ก็อาจเกิดขึ้นกับเราเช่นเดียวกับเรื่องที่โจ้กำลังจะเล่าต่อจากนี้ครับ วัดโสธรจึงไม่เคยหลับไหล ทุกวันยังมีเสียงสวด เสียงธูปและเสียงศรัทธาจากผู้คนที่เดินทางมา พระอุโบสถหลังใหญ่ที่สร้างด้วยหินอ่อนและศิลปะไทยร่วมสมัย ตั้งตระหง่านกลางเมืองฉะเชิงเทราราวกับกำลังบอกเราว่า ที่นี่คือวัดแห่งความหวัง ไม่ว่าจะขอให้ค้าขายดี ขอให้หายป่วย ขอให้ชีวิตพ้นเคราะห์ชื่อของหลวงพ่อพุทธโสธรก็ยังคงถูกกล่าวถึง และหากใครมีโอกาส โจ้แนะนำเลยครับ ให้ลองไปนมัสการด้วยใจที่สงบ บางทีสิ่งที่คุณเฝ้าหาอาจกำลังรอคุณอยู่ตรงนั้นก็ได้ ขอบคุณที่รับฟังเรื่องเล่าวันนี้จากผม โจ และพบกันใหม่ที่ช่อง POPOB CHANNEL สวัสดีครับ สวัสดีครับ สายมูต้องรู้ ห้ามขอพรสองเรื่องนี้กับหลวงพ่อโสธร วัดโสธรวรารามวรวิหารจังหวัดฉะเชิงเทราคือจุดหมายศรัทธาสำคัญของสายมู สายบุญ และสายขอโชคลาภทั่วประเทศ หลวงพ่อพุทธโสธรนั้นขึ้นชื่อเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะเรื่องการงาน การเงิน การค้าขาย และโชคลาภที่ว่ากันว่าหากบนบานอย่างตั้งใจ ก็มีโอกาสสมหวังสูงมาก แต่รู้หรือไม่ แม้หลวงพ่อจะขึ้นชื่อเรื่องให้พรแม่น แต่ก็มีสองเรื่องที่ห้ามขอโดยเด็ดขาด เพราะเป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมายาวนานดังนี้ โร1ห้ามขอพรเรื่องเกณฑ์ทหาร ผู้คนเชื่อว่าหลวงพ่อโสธรให้ความสำคัญกับการรับใช้ชาติ หากคุณไปขอให้จับได้ใบดำหรือขอหลีกเลี่ยงไม่ต้องเป็นทหาร เชื่อกันว่าจะไม่สมหวังและอาจได้รับผลตรงกันข้าม เพราะหลวงพ่อมักจะให้พรกับคนที่มีความตั้งใจจะรับใช้บ้านเมืองเท่านั้นร2ห้ามขอบุตร เรื่องนี้ก็มีความเชื่อลึกซึ้งไม่แพ้กัน เชื่อกันว่าหลวงพ่อโสธรจะส่งวิญญาณทหารที่เสียชีวิตในการศึกสงครามมาเกิดเป็นบุตรของผู้ขอพร จึงอาจส่งผลให้เด็กมีอวัยวะไม่ครบ หรือมีความพิการแต่กำเนิด เพื่อความสบายใจหลายคนจึงเลี่ยงที่จะขอบุตรกับหลวงพ่อองค์นี้ครับ โปรวิธีการขอพรและบนบานกับหลวงพ่อโสธรที่ถูกต้อง จุดธูป9ดอก ตั้งจิตสงบ กล่าวคาถาบูชาหลวงพ่อ อธิษฐานให้ชัดเจนในเรื่องที่เหมาะสม เช่น การงาน การเงิน โชคลาภ สุขภาพอื่น ๆ หากตั้งใจจะบน ระบุชัดว่าหากสำเร็จจะนำอะไรมาแก้บน โดยทั่วไปเชื่อกันว่าหลวงพ่อโสธรโปรดไข่ต้ม ผู้ที่สมหวังมักนำไข่ต้มมาถวายเป็นร้อยฟอง หรือมีการแก้บนด้วยพวงมาลัย นางรำ ลิเก หรือละครชาตรีอีกด้วย ท้องสรุป ขออะไรได้ แต่ขอให้รู้ว่าขออย่างไร สายมูที่ศรัทธาในหลวงพ่อโสธรอย่าลืมใช้ความเชื่ออย่างมีสติ เรื่องที่สมควรขอก็ขอได้เต็มที่ แต่เรื่องที่ควรหลีกเลี่ยง ก็ให้เว้นไว้ตามความเชื่อและความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ หากชอบบทความนี้อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องเล่าดีๆจาก POPOB CHANNEL ครับ